กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะ ช่วงนี้นะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าโอ้โห จริงๆมันมีเซตใหญ่นะเหรียญนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นเหรียญพระพิฆเนศนะคะเจ้าทรัพย์สองแผ่นดินนะคะปางนาคปรกคุณผู้ชมนะคะ
อืม ครับ
อยากจริงๆอยากให้เห็นใกล้ๆนะ
อืม
คือเนื้อเขาสวยมากนะคะแล้วก็สีเขาจะโอ้โห คือใครเห็นเนี่ยใครก็อยากจะเช่าบูชากันหมดโดยเฉพาะพนักงานข้างล่างพอแกะกล่องเอามาเสร็จปั๊บเนี่ยทุกคนบอกอยากได้อยากได้กันหมดเลยนะฮะ
อืม อือฮึ
เนี่ยโดยเฉพาะสีเนี่ยสวยมากเลยนะคะเขาบอกว่าช่วยในเรื่องของความสำเร็จการงานการเงินการค้านะคะเขาบอกว่าเงินจะเข้ามาแบบไม่ขาดสายแล้วก็มีเมตตามหานิยมนะปกป้องขจัดอุปสรรคนะฮะภัยพานทั้งหลายนะฮะเจ้าแรกในประเทศไทยที่ไปทำที่ประเทศไปทำพิธีที่ประเทศอินเดียนะฮะ
ครับ ฮะ
ที่เมืองพาราณสีตามหลักของพราหมณ์และก็ฮินดูโบราณเลยทีเดียวนะฮะนี่เรามีภาพให้เห็นเลยนะพี่ถึงได้บอกว่าของเขาเนี่ยของดี
ครับ อืม อืม
ของเขานี่ของจริงและของคุณภาพนะคะเขาบอกว่าเพิ่มความขลังกับเขาบอกกับการทำพิธีนะโดยเกจิอาจารย์ชื่อดังนะฮะของเมืองไทยแล้วก็ซึ่งท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณหลวงปู่หงแล้วก็หลวงพ่อรวยแล้วก็หลวงพ่ออื่นๆอีกมากมายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ครับซึ่งเหรียญนี้มี 2 ด้านด้วยกันนะฮะด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นนะฮะด้านพระพิฆเนศปางนาคปรกนะฮะส่วนด้านหลังของเหรียญนะคุณผู้ชมครับจะมีสัญลักษณ์ของโอมหารวยสวัสดิกะแล้วก็สัญลักษณ์ของดอกบัวด้วย
สวยจัง
ซึ่งมันมีความหมายนะฮะคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าถ้าใครสนใจจริง ๆ แล้วอยากจะเช่านะครับองค์เหรียญองค์พ่อพระพิฆเนศเนี่ยเจ้าทรัพย์2แผ่นดินปางนาคปรกเนี่ยนะฮะเงินทั้งหมดเนี่ยจะสมทบทุนสร้างมหาธาตุเจดีย์บารมี 30 ทัศเพื่อบรรจุพระสารีริกธาตุนั่นเองนะครับแล้วก็ย้ำเลยว่าใครไปบูชาชีวิตจะประสบความสำเร็จ สั่งจองได้ที่ LINE แอดด้านล่างนี้ทำไมต้องบอกว่าสั่งจอง เพราะที่สั่งจองคือเดี๋ยวเหรียญทั้งหมดนี้
ฮะ
เราจะทำพิธีพุทธาภิเษกกันเดือนหน้า
โอ้
เราไม่ได้บอกว่าตอนนี้มีสามารถซื้อได้เลยเช่าได้เลยไม่ใช่นะ
ฮะ
คุณรีบสั่งจองว่าคุณอยากจะเกิดวันไหน คุณอยากจะได้สีมงคลแบบไหนเสนอเขาเรียกว่าอะไรนะสนับสนุนชีวิตด้านไหนความรักการเงินโชคลาภอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปปรึกษาได้ที่ LINE แอดก่อนสั่งจอง
ฮะ
pre-order ก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าจะมีพิธีพุทธาภิเษกเหรียญทุกเหรียญจะส่งถึงมือคุณถึงมือคุณอย่างแน่นอนนะ
นะฮะคุณผู้ชมนะต้องยอมรับนะว่าเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญเขาเรียกว่าเจ้าทรัพย์สองแผ่นดินพระพิฆเนศเนี่ยนะฮะปางนาคปรกนี่เป็นเหรียญที่งดงามมากๆสีสันสวยมากๆเหมาะสำหรับเช่าบูชาเลยทีเดียวนะฮะ
ครับ ครับ
หลายคนเนี่ยอย่างพี่เต๋าเกิดวันศุกร์เนี่ยไม่รู้ว่าสีอะไรนะฮะอมเกิดสีวันอะไร
อืม อมเกิดวันจันทร์
วันจันทร์ใช่ไหมเราก็ชอบหลายสีนะซึ่งเหรียญสวยมากสวยจริงๆเจ้าของเขาลงทุนจริงๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะทำพิธีพุทธาภิเษกใช่ไหม
เดือนหน้า
เดือนหน้านะฮะ
pre-order กันก่อนนะคุณผู้ชมนะ
pre-order ไปได้ก่อนเลยนะฮะของดีของดีของจริงของแท้นะฮะต้องเหรียญพระพิฆเนศเจ้าทรัพย์สองแผ่นดินฮะนะคะ
ครับผม
อ่ะข่าวบันเทิงค่ะ
มาในช่วงนี้ครับไปดูบทบาทใหม่ของโตโน่ ภาคินกันนิดหนึ่งนะครับ
จะเช่าเหรียญเหรอ
ไม่ขึ้นแท่นครูสอนขี่ม้าแล้วนะครับ
เขาที่มา
แม่อยากขี่ม้าโตโน่มา
ไม่
ทำไมอ่ะ ไม่อยากขึ้นขี่ม้าเหรอ
แม่เป็น mermaid แม่ขี่ม้าไม่ได้
โอ้ยเอาเหรอขี่ได้แต่ปลา
เออ แม่ขี่ปลาได้อย่างเดียว
อ๋อนะฮะเก่งรอบด้านเลยทีเดียวสำหรับโตโน่ ภาคินครับล่าสุดเนี่ยอินกับการขี่ม้าครับซึ่งมาจากการได้เล่นภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์3หนุ่มโตโน่ก็ซุ่มเรียนจริงจังอยู่2ปีจนกลายเป็นครูชำนาญการสอนไปแล้วนะฮะล่าสุดก็ได้เปิดรับการสอนขี่ม้าไม่เกิน5คนต่อวันเท่านั้นนะครับซึ่งเจ้าตัวได้มีการเผยเอาไว้ผ่านใน IG บอกว่าเนื่องจากได้รับความสนใจมากจึงต้องเปิดสอนมากขึ้นแต่จะไม่เกิน5คนต่อวันนะครับและที่สำคัญผมอยากให้เรียนแล้วสามารถนำไปใช้ชีวิตจริงได้ดังนั้นถ้าฝึกครบ10ชั่วโมงทุกคนต้องผ่านการสอบร่วมกันนะครับจะมีการมอบถ้วยรางวัลสำหรับผู้ชนะและก็เข็มกลัดสำหรับผู้ที่ผ่านหลักสูตร Beginner ทุกคนใน Academy นั่นเองนะครับ
ค่ะโอมสนใจขี่ม้าไหมคะ
ซึ่ง ยาง มาไม่เอากลัวนะฮะ
อุ้ยม้ากลัวมึงหรือมึงกลัวม้า
โอมกลัวมาซึ่งชาวเน็ตนะบอกว่าพี่โตโน่เอาทุกอย่างเลยทุกอย่างคือโตโน่นะฮะบางคนบอกว่าพี่แจ๊ดเนี่ยเอางานนี้นะฮะโตโน่ทำแบบนี้แล้วพี่แจ๊ดต้องขี่ม้าแล้วล่ะนะฮะโตโน่เนี่ยจะเป็นทุกอย่างไม่ได้นะฮะเดี๋ยวคนก็มาบูลลี่โตโน่อีกนะฮะไปขี่ม้าแล้วหนึ่งนะครับ
มึงกลัวม้า นะคะขี่ม้า
ทำไมอ่ะ การขี่ม้าแล้วมาทำไม
มันก็เป็นบางคนเขาลูกคนมีตังค์เขาจะขี่ม้ากันไงเขาจะสอนให้ขี่ม้ากันไง
โอ้ยแต่โตโน่เขา ขี่เก่งนะในขุนพันธ์น่ะ
เออโอมก็ขี่ได้นะ
ไม่เอาอ่ะ
แต่ว่าไม่ใช่เรื่องขุนพันธ์นะ
เรื่องอะไร
บางระจันแต่ไม่ใช่ม้านะ
เป็นอะไร
ควาย
เป็นนายทองเหม็นเหรอ
เออขี่ควายเออแต่เขาบอกว่าโอมนี่จะต้องไปวิ่งควายที่ชลบุรีใช่ไหม
อ๋อ วันไหนอ่ะ
ฮะ
วันไหนอ่ะ
ก็เดี๋ยวไม่กี่เดือนนั่นแหละเออ
หรอ ไปประเพณี
แล้วไปวิ่งควาย
วิ่งควายที่ชลบุรี
วิ่งควายใช่ใช่แต่ว่าโอมต้องวิ่งนะ อืม
ทำไมอ่ะ
ก็โอมต้องวิ่งวิ่ง
ไม่บ้าเหรอเราต้องเป็นคนเชียร์คนดูแลควายสิ
หรือว่ามึงวิ่งแข่งกับควาย
ไม่ได้เป็นควายนะฮะ ส่วนโตโน่นะฮะประเด็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ขอย้อนกลับในเรื่องนั้นนิดหนึ่งแล้วกัน
ยังไม่จบอีกเหรอคะ
นะครับตอนนี้อุปกรณ์ทางการแพทย์นะเพิ่มมูลค่าเป็นกว่า100ล้านบาทแล้วจากการร่วมบริจาคของบริษัทต่างๆครับที่ช่วยกันลดราคาแล้วก็ยังได้เผยถึงหนึ่งในความประทับใจที่อยากจะบอกกับทุกคนคือตู้อบทารกที่ได้ให้ ไปมอบให้กับที่สปป.ลาวเนี่ยได้ใช้กับเด็กแฝดที่เกิดมาแล้วด้วยนะครับได้ใช้งานแล้วนะฮะ อันนี้อัปเดตกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมปิดท้ายวันนี้นะฮะของเมามันของเรานะครับแฉสนั่นคู่รักติดหญิงไม่พอผัวติดเล้าขอเป็นพ่อที่ดีบ้างนะฮะ เจ๊หมอย108ครับออกมาโพสต์ปริศนาข้อความบอกว่าเป็นผัวที่ดีไม่ได้ก็ควรเป็นพ่อที่ดีของลูกให้ได้ในชีวิตหนึ่งเถอะกราบนะฮะ
ค่ะ
ด้านของนะฮะข่าวบันเทิงช่อง8ก็ออกมาเมาคู่รักที่อาจจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้แล้วมีอยู่คู่หนึ่งที่ไม่อาจจะเป็นเพื่อนกันได้เหมือนเจเจตลินกับปิ่นเกตมณีที่ปิ่นออกมาบอกแล้วว่าตอนนี้สถานะเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะไปทายกันเองโดยคู่นี้ไม่หย่าสักทีชีวิตดาราคนนี้เนี่ยไม่รู้จะทำยังไงต่อไปอยากเตือนผัวดาราท่านหนึ่งเป็นผัวที่ดีไม่ได้ก็เป็นพ่อที่ดีของลูกให้ได้บ้างครั้งหนึ่งในชีวิตเถอะ
ค่ะ
มีครอบครัวหนึ่งตอนนี้เป็นพ่อที่ดี ไม่ได้ไม่พอเป็นผัวที่ดีไม่ได้ไม่พอ
ค่ะ
ทุกวันนี้ยังติดชะนีไม่พอไปเที่ยวเล้าแถวเอกมัยอีกนะ
อื
เตือนไว้ก่อนมันจะทำให้เมียของคุณไม่สามารถจะเป็นเพื่อนที่ดีของคุณได้การทำพฤติกรรมแบบนี้คู่เจคู่ของคุณปิ่นเนี่ยโอเคแล้วส่วนอีกคู่ช่วยดูแลตัวเองด้วยอย่าคิดว่าคนอื่นไม่เห็นนั่นเองนะครับ
ม ค่ะ ค่ะนะคะ
คู่ไหนอ่ะ
ไม่กูจะรู้ไหมล่ะ
แต่เขาบอกว่าไม่ใช่คู่เจคู่ปิ่นแล้ว
ก็ไม่ใช่แล้วล่ะ
ก็เจปิ่นเขาออกมาพูดแล้วว่าเป็นเพื่อนกันแล้ว
นะคะ ปิ่นเจไม่เคยพูดปิ่นพูดคนเดียว ก็วันนั้นโอมไปเห็นมาใช่ไหม
เห็นใคร
ในงานน่ะ
ไม่เห็น
ก็มึงเล่าให้กูฟังในร้านข้าวอ่ะ
ไม่ใช่คนละคนกัน
ลั่นทำไมโอมเป็นคนตอแหลอย่างเงี้ย
มันคนละคนกัน
คนละคนอะไรก็มึงบอกกูเอง
มีหลักฐานหรือเปล่า
มึงเล่าให้กูฟังที่ร้านข้าวเจ๊เจ้าของร้านข้าวเป็นพยาน
มีหลักฐานไหม ไม่มีนางลืม
นางจะลืมได้ยังไงก็นางฟังอยู่กับกูสองคน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ความลับของอีทั้งหมดเนี่ยนะคะก็มาจากอีโอมเนี่ยแหละค่ะ
แม่
โดยเฉพาะคลิปเคิร์ฟต่างๆก็มาจากอีโอมหมดนะคะ
ไม่จริงไม่จริงนะคุณผู้ชมอย่ามามั่ว
อีโอมเนี่ยมันคนชอบชอริวเฮียงนะคะ
อ่ะ เหมือนพระเอกซีรีส์วายคนนั้น
ไม่ใช่ซีรีส์วายพระเอกซีรีส์
เอ้ยไม่พูดผิดพระเอกซีรีส์พระเอกซีรีส์
มึงก็หาเรื่องอีก
ไม่ใช่ลืม
เดี๋ยวคนก็มาทัวร์ลงเพราะว่าซีรีส์วายมาชอริ้วเฮียงมันก็เดี๋ยวก็โดนกันอีกซีรีส์ธรรมดาแต่ดังกว่า
เออ ดังกว่าซีรีส์วายอย่างเงี้ยเหรอ
ดังกว่าดังกว่าเยอะนะคะ
เออ ทั่วโลกเลยมะ
ดังกว่าดังกว่าดังกว่านะคะไม่น่าเชื่อนะว่า
เออ อืม
กล้วยหอมกล้วยหอมจอมซนนะคะ
<laughs> A A A B เออมันชื่ออะไรนะ
A B
B1 B2
B1 B2 แต่โอมเนี่ยเขาเป็นคู่แข่งของกล้วยหอมทอมจอมซนนะเพราะ
เอ อ
character เขาใช่เลย
คืออะไร
เทเลทับปี้
ว้าย
อีตัวสีม่วงที่เป็นกระเทยอ่ะ
<laughs> มันไม่ได้เป็นกระเทย
แต่มันตุ้งติ้งไข่หญิง
ไม่ใช่
อีเทเลทับปี้กระเทยน่ะ
มัน สั่นหน้าไป
มันเป็นของประเทศอะไรอ่ะเทเลทับปี้เนี่ยของอังกฤษ
อ่า
เทเลทับปี้เป็นของอังกฤษถ้ากล้วยหอมจอมซนเป็นของออสเตรเลีย
ฮัลโหลสวัสดี bye bye เนี่ย
มึงทันพวกนั้นเหรอ
ทัน
แม่ไม่ทันแล้วล่ะแม่โตแล้วตอนนั้นอ่ะแม่ทันแต่การ์ตูนหลังข่าวอย่างอื่น
ทาน อมทานตอนเด็กๆไงพวกกล้วยหอมพวกอะไร
ยุคแม่ก็จะเป็นยุคก็ไม่ได้ทันหรอกแต่ว่า
อมยังทานได้นี่เลยอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน
อะไร อีเจ้าขุนทองนะมันมาตอนกูเริ่มจะ10เท่าไหร่แล้ว10 15 16 13 14แล้ว
ก็นั่นแหละอมทันไง
ของจุฬาเขาทำแต่มึงก็หน้าเหมือนตัวหนึ่งนะที่เขาเชิดน่ะ
อืม ใครอะ
ขอนลอย
เจ้าทุยขอนลอย
ไม่ขอนลอยขอนลอย
ก็คือควาย
ขอนลอยเป็นหมา
เอาเหรอนึกว่าควาย
ขอนลอย
เออขอนลอยอ๋อน่ารักจะตาย
เห็นไหมเป็นหมาเห็นไหมล่ะเป็นหมา
โอชอบเป็นไอ้นี่
เป็นอะไร
ที่ถักไอ้เนี่ย
อ๋อกูไม่ทันแล้วเนี่ยนะ
ชื่ออะไรไม่ทันอะไร
ถักเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ กูไม่ทันแล้ว
มันอะไรวะมันเป็นเป็ดบ้างหรือว่าอะไรจำไม่ได้แล้วว่ะ
มีขอนลอยมีอะไรอ่ะ ปะตูม
อืม
แล้วก็มีอะไรอ่ะ
อรุณเบิกฟ้า
เจ้าขุนทอง
โบยบิน
กูก็ดูอยู่พักหนึ่งนะพอตอนหลังกูก็เลิกดูนะ
ทำไม
กูว่ามันไม่ใช่
บ้าการ์ตูน
เด็กอะชอบ
การ์ตูนเด็ก
พอมันโตขึ้นมาฮอร์โมนมันก็เปลี่ยนมันก็อะไรคะ
ๆแม่ก็ไม่ไปดูละ
ฮะ
เซเลอร์มูน
โนยุคแม่ยังไม่มีเซรามูน
อ่ะเดี๋ยวดูละ
ยุคแม่ยังไม่มีเซรามูนลูก
ถ้าการ์ตูนตุ๊ดนี่ก็ต้องดูอะไร บาร์บี้เหรอ
เมื่อก่อนบาร์บี้
เออบาร์บี้
คือเมื่อก่อนเนี่ยไปห้างมาเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็โซนตุ๊กตา
เออ เออ
แล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ย แม่เนี่ยเขาก็กลัวเราเป็นกระเทยแต่ก็ชอบพากูไปเดินเฉียดซุ้มบาร์บี้
อ่า อ่าฮะ
แล้วซุ้มบาร์บี้เสือกจัดสีชมพูม่วงชมพูยุค 80 น่ะชมพูม่วงอ่อนๆแล้วสวยมาก
อืม อืม อืม
แล้วบาร์บี้มันสวยชิบหายเมื่อก่อนมันเป็นบาร์บี้อเมริกานะคะมันไม่ใช่บาร์บี้ China นะคะ
อืม
บาร์บี้อเมริกานี่มันสวยกับบาร์บี้ China เลยนะคะเมื่อก่อนยุคก่อนเนี่ย
อืม
แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยกูเดินกูก็โอ๊ย
อะไร
มันใช่เลย
เออ
บาร์บี้
อยากได้เลยอยากซื้อ
กูเดินเข้าไปดูใกล้ๆเลยอะ
เออ
แต่ตอนนั้นกูไม่รู้ราคาไงกูก็เดินเข้าไปดูทำไมเธอสวยอย่างนี้กูคุยกับบาร์บี้นะแต่คุยในใจนะเพราะกูกลัวแม่กูได้ยิน
อืม อืม <laughs> อ๋อนึกว่า พูดออกเสียง
ไม่เดี๋ยวกูกลัวแม่กูได้ยินเพราะแม่กูชอบทำลายร่างกายเวลากูเป็นกระเทย
เออ
แล้วก็พอเสร็จกูก็ยืนดูโอ้ยสวยจังเลยผมสวยหน้าสวยหุ่นดีแล้วตอนอีกสัปดาห์หนึ่งมาใหม่มีเคนใช่ไหม
เออ อ่า
ที่เป็นบาร์บี้ผู้ชาย
อ่าอ่าอ่า
อ๋อหล่อจังเลยอุ้ยจะต้องเล่นบาร์บี้ผัวเมีย
อืม อืม
แล้วแม่กูก็บอกว่ามึงจะเป็นกระเทยเหรอมึงจะมาดูอะไรบาร์บี้เป็นของผู้หญิง
เออ
กูก็แล้วลากกูไป
เออ
มึงต้องมาดูไอ้นี่
อะไรอ่ะ
ฮีแมน
อ๋อ
มึงรู้จักหนังการ์ตูนฮีแมนป่ะ
เออ
สัตว์ประหลาดต่างดาวอ่ะน่าเหี้ย
อุลตร้าแมนเนี่ย
อุลตร้าแมนฮีแมน
เออ
มันเป็นการ์ตูนโบราณยุค 80 มันเป็นกล้ามแบบซิลเวสเตอร์สตาโลน
เป็นสัตว์ประหลาดเหรอ อ๋อ
แล้วมันไว้ผมแบบผู้หญิงมัธยม
อืม
สีเหลืองแล้วมันจะมีดาบของมันกูก็ดู
อืม
มันดูเหี้ยอะไรฮีแมน
<laughs>
แล้วมันฮีแมนกับบาร์บี้มันเสือกติดกันไง
เออ
กูก็มองบาร์บี้ตลอดกูกลัวบาร์บี้น้อยใจไง
เออ เออ
แล้วพอเสร็จปั๊บ มันก็มีอีราชินีกิ้งก่ามันก็จะพอคล้ายๆหน่อยมันจะมีอกเอวสะโพก
เออ อืม
กูแม่บอกว่าซื้อเขาบอกซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกูก็วิ่งไปเลยกูไม่ได้หยิบฮีแมนนะหยิบราชินีกิ้งก่า
อืม เออ เออ เออ
แม่เอาวาง
เออ
หยิบฮีแมนให้กูแล้วกูเลือกตัวหนึ่งแล้วเลือกตัวเหี้ยอะไรเป็นขนๆมาให้กูตัวหนึ่งเป็นปีศาจ
อืม น่ารักอยากให้ลูกเป็นผู้ชาย
ผู้ชายเหี้ยอะไรล่ะเมื่อก่อนมันมีตุ๊กตาแบ่งไอ้ หิ้วขายอ่ะ
เออ
สมัยอยู่ใต้อ่ะ
อืม
เฮ้ยมาแล้วมีชุดแบบแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อตื่นเต้นดูหน่อยสิตัวเท่าไหร่เพื่อนกูซื้อไงกูก็เล่นเล่นจนขามันหัก
<laughs> โอ้โห
กูเล่นเลย
เล่นเลยขนาดนั้น
เอาก็มันขยับขาแขนขาได้ไง
อืมเออ
มันเป็นราคาถูกไง
อืม
กูก็เล่นไปเล่นมาขามันหักขากูก็ยัดขาต่อเข้าไปอีก
อ๋อมันย้ายเข้าไปได้เออ
อยากขาจะต่อได้กระเทยเก่งหมดนะคะ อ่ะ
หมดเวลาแล้วไป
หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมนะเหรียญพระพิฆเนศนะฮะเจ้าทรัพย์สองแผ่นดินนะฮะพระปางนาคปรกนะคะช่วยในเรื่องของความสำเร็จการงานการค้านะคะเงินจะเข้ามาแบบไม่ขาดสายแล้วก็เมตตามหานิยมปกป้องภัยร้ายนะคะไม่ให้เข้ามาก้ำกายและอุปสรรคให้ห่างไกลตัวคุณนะคะเจ้าแรกเจ้าเดียวนะในประเทศไทยที่ไปทำพิธีที่ประเทศอินเดียที่เมืองพาราณสีนะคะตามหลักของพราหมณ์แล้วก็ฮินดูโบราณนะคะคุณผู้ชมนะฮะเพิ่มความขลังกับนะพิธีกับเจ้าคุณรักนะคะเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณหลวงปู่หงแล้วก็หลวงพ่อรวยแล้วก็ท่านอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ครับ ครับซึ่งเหรียญนะคุณผู้ชมครับต้องบอกว่ามี 2ด้านด้วยกันนะฮะฐานทำพิธีมานะครับ
ดูสิ ดูสิ เนี่ยเขาทำจริงเห็นไหมล่ะ
ด้านหน้าเนี่ยเป็นด้านของหน้าพระพิฆเนศปางนาคปกของเราองค์พ่อของเรานะครับส่วนด้านหลังจะเป็นสัญลักษณ์ของสวัสดิกาโอมหารวยแล้วก็ทางด้านของดอกบัวนะครับซึ่งเหรียญมีหลายรูปแบบนะครับแล้วก็มีสีประจำวันเกิดด้วยนะฮะส่วน
สวยจริงสวยจริง สวย เก็บไว้บูชา สวยมาก
เงินทั้งหมดที่เช่าบูชากันไปเนี่ยนะครับจะสมทบทุนนะฮะสร้างมหาธาตุเจดีย์บารมี30ทัศเพื่อบรรจุพระสารีริกธาตุนั่นเองนะครับประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนถ้าใครได้บูชานะครับใครสนใจสั่งจองบูชาคุณผู้ชมติดต่อได้ที่ไลน์แอดได้เลยสั่งจองตอนนี้คือเดี๋ยวเหรียญทั้งหมดจะส่งถึงมือคุณเดือนหน้าจะมีพิธีพุทธาภิเษกเหรียญทุกเหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี้กับเหรียญพระพิฆเนศรุ่นเจ้าทรัพย์2แผ่นดินปางนาคปรกจะถึงมือคุณอย่างแน่นอนติดต่อได้ที่ไลน์แอดได้เลยนะครับ
ใช่นะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่าเหรียญน่าบูชามากๆนะฮะขนาดพี่เต๋าเนี่ยนะเป็นคนที่แบบว่าโอเคบูชาพระพิฆเนศแล้วนะที่บ้านนะเป็นปางไร่ลำแต่พอเจอปางนาคปรกไปเสร็จปั๊บเนี่ย โอ้โหงดงามมากๆเลยนะฮะมันเป็นความเชื่อแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปจองได้เลยนะฮะของดีพี่บอกเลยว่าของดีนะคะแล้วเป็นของที่มามีคุณภาพและของที่สั่งตรงทำมาจากอินเดียแล้วก็ใช้เกจิอาจารย์ชื่อดังปลุกเสกด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
อย่าลืมกันนะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ